พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับค่ำคืนวันนี้พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับสิงโตน้ำเงินครับอย่างด้านของเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับทัพเรือใบสีฟ้าแชมป์เก่าอย่างในด้านของแมนซิตี้คู่นี้ครับในโลกฟุตบอลของเดอะนัทมีคำตอบให้อย่างแน่นอนครับดูคลิปนี้ให้จบครับรับรองว่าจะได้อะไรกลับออกไปอย่างแน่นอนและสำหรับโลกฟุตบอลของเดอะนัทเมื่อวานนี้หน้าช่องครับขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามผลงานของนัทด้วยจริงๆครับเมื่อวานนี้สามคู่เน้นๆเทหน้าตักที่จัดวางไว้ให้ก็ไม่พลาดเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลอาร์เซนอลครับรวมไปถึงบอกแล้วครับว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันน้องใหม่จะแพ้นิวคาสเซิลแย่ที่สุดไม่เกินหนึ่งเมล็ดไปไปตามบทวิเคราะห์ทุกอย่างครับก็ยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยและย้อนนะครับกลับไปดูคลิปย้อนหลังของนัทในช่องนี้ได้เลยครับ สามสี่ วันที่ผ่านมาครับแนวทางที่จัดวางไว้หน้าช่องเนี่ยเรียกได้ว่าวินติดต่อกันยกช่องเนี่ยมา สามสี่ วันติดแล้วและหน้าช่องนี้เป็นเพียงออเดอร์เป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้นครับใครที่อยากได้ตัวเน้นตัวการันตีครับใครที่อยากเข้าร่วมครอบครัวฟุตบอลของนัทใครที่อยากเข้ามาอยู่ในโลกของฟุตบอลกับเดอะนัทครับเข้าไปใต้รูปโปรไฟล์ครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วทักบอกทีมงานได้เลยรับรองว่าการเปิดใจครั้งนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับนัทพูดเสมอครับไม่เปิดใจก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับในโปรแกรมฟุตบอลสิบแปดสิงหาคมบอกเลยครับนอกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่น่าสนใจยังมีอีกหลายลีกใหญ่ๆครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลาลีก้าสเปนบุนเดสลีกาเยอรมนีครับรวมไปถึงทางด้านของกันโชซีเรียอาอิตาลีเพราะฉะนั้นหน้าช่องเนี่ยหยิบยกมาฝากได้มากสุดจริงๆแค่สามคู่เท่านั้นอย่าลืมใครอยากได้มากกว่านี้เข้าไปใต้รูปโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับคู่ที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะเสียเหลือเกินครับทางด้านสิงโตน้ำเงินครามอย่างเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้คู่นี้เลือกเชียร์ทีมไหนดีไปชมกันได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนวันนี้ครับสี่ทุ่มครึ่งครับคู่นี้หลายคนครับรวมไปถึงตัวนัทเองด้วยให้ความสนใจเสียเหลือเกินครับก็ต้องถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยก็ว่าได้ครับทางด้านของเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของแชมป์เก่าครับอย่างด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าแชมป์เก่าครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าโจทย์วันนี้ต้องบุกมาเอาชนะเชลซีถึงถิ่นถึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมานัดเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมครับและขุมกำลังความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วสำหรับคู่นี้เน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีได้เลยครับผลงานภาพรวมในช่วงที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเองในเกมกระชับมิตรห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาต้องบอกว่าผลงานอาจจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ด้วยกันทั้งคู่แต่นั่นคงไม่ใช่ตัวชี้วัดและตัวที่บ่งบอกอะไรได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในเกมแบบเป็นทางการแบบนี้ในบ้านของเชลซีครับต้องบอกว่าขอวัดใจครับไปที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีดีกว่าครับพูดถึงในเรื่องของตัวความพร้อมกันหน่อยครับต้องบอกว่าความพร้อมของทั้งสองทีมวันนี้สมบูรณ์เสียเหลือเกินครับแล้วก็คุณภาพของตัวนักเตะรวมไปถึงเกรดฟุตบอลเนี่ยเอาจริงๆนะก็แอบมองว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็แอบดูเหนือกว่าจริงๆครับแต่ว่าในเรื่องของกระแสภายในวันนี้รวมไปถึงในเรื่องของภาพรวมและมุมมองของนัทนัทมองว่าวันนี้ แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ผิดแปลกแน่นอนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเลือกไปทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ผมว่าเกมแบบเป็นทางการแบบนี้มันมีโอกาสจบเสมอในเวลา เก้าสิบ นาทีเพราะฉะนั้นขอเลือกซื้อใจฟุตบอลสองหน้าและเกมในบ้านของเชลซีครับว่าอย่างน้อยที่สุดครับจะมีมุมเสมอให้เราเห็นเพราะฉะนั้นคู่นี้เน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่เจ้าบ้านอย่างเชลซีรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับกันโชซีรีอาอิตาลีครับคู่นี้ทำการแข่งขันเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งครับก็เป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเวโรนาเองครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่าทีมเยือนอย่างนาโปลีเหนือกว่าแบบชัดเจนครับหนึ่งตุงได้เฮเล็กๆสองตุงครับถึงจะได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับคู่นี้ไม่ผิดแปลกครับในเรื่องของโจทย์ที่เปิดมามีความสมเหตุสมผลครับและนะเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมครับและความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วคู่นี้เน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีได้เลยครับผลงานภาพรวมของทั้งสองทีมต้องบอกว่าทำได้ดีครับในช่วงกระชับมิตรการเตรียมความพร้อมที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านอย่างเวโรนาในวันนี้ก็สะดุดแพ้มาเพียงหนึ่งเกมนาโปลีก็เช่นเดียวกันครับในเกมกระชับมิตรที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดก็สะดุดแพ้มาเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นย้อนกลับไปในเรื่องของ head to head ครับก็เจอกันทีไรมักเป็นทางด้านของนาโปลีครับที่ทำได้ดีกว่าเสมอวันนี้ในเรื่องของตัวความพร้อมสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ตัดเกรดฟุตบอลออกมากันแล้วปอนต่อปอนหมัดต่อหมัดครับยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านาโปลีเหนือกว่าจริงๆถึงเวโรน่าครับจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านและนาโปลีเสียเปรียบที่รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่สุดท้ายแล้วทั้งเรื่องของกระแสวันนี้นาโปลีน่าจับต้องจริงครับเกรดฟุตบอลก็ดีกว่าเวโรน่าวัดใจนาโปลีครับวันนี้บุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนไม่กินครึ่งก็กินเต็มเน้นๆหนักๆครับไปที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีได้เลยครับ ลาลีก้าสเปนครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเสียเหลือเกินครับลงเตะทำการแข่งขันเวลาประมาณตีสองครึ่งครับเจ้าถิ่นครับอย่างทางด้านของไมโยก้าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแชมป์เก่าอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับสำหรับคู่นี้เองก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกและมองว่ามาดริดเหนือกว่าแบบชัดเจนหนึ่งตุงครับเพื่อเสมอตัวก่อนต้องมีตุงที่สองครับถึงจะได้เฮแบบเต็มๆเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับและเจาะลึกเข้าไปดูในเรื่องของกระแสภายในภาพรวมครับและความพร้อมของทั้งสองทีมแล้วสำหรับคู่นี้เลือกเชียร์ไม่ยากครับเน้นๆหนักๆครับเทหน้าตักไปที่แชมป์เก่าอย่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดได้เลยครับเจ้าถิ่นครับอย่างในด้านของมาโยก้าเองวันนี้ได้เปรียบแน่นอนที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลภาพรวมในช่วงกระชับมิตรที่ผ่านมาเองมาโยก้าก็มีผลงานที่ดูดีเสียเหลือเกินห้าเกมหลังสุดครับในบทภาพรวมของมาโยก้าไม่แพ้ให้กับใครเลยเก็บชัยไปสี่และเสมอไปหนึ่งเกมส่วนมาดริดเองครับผลงานภาพรวมช่วงหลังอาจจะมีสะดุดให้เห็นบ้างแต่นั่นเป็นเพียงเกมกระชับมิตรครับในเกมแบบเป็นทางการแบบนี้บวกกับระบบทีมขุมกำลังครับและที่สำคัญการเสริมทัพของมาดริดในฤดูกาลนี้น่ากลัวเสียเหลือเกินครับบวกกับกระแสภายในของมาดริดเองมีความน่าจับต้องเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้นัดการันตีเลยครับว่าสามแต้มและชัยชนะเป็นของมาดริดอย่างแน่นอนอย่างน้อยๆหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองเพื่อกินกับมาดริดได้เลยรับรองว่าคู่นี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับในโลกฟุตบอลของเดอะนัท นี่เป็นเพียงออเดิร์ฟนี่เป็นเพียงน้ำจิ้มครับอยากได้มากกว่านี้เปิดใจเข้ามาเพิ่มเพื่อนใต้รูปโปรไฟล์ครับเข้ามาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลหลากหลายเสียเหลือเกินมากกว่าหน้าช่องอย่าลืมครับตามเข้ามาติดตามนัดในโลกของฟุตบอลกับเดอะนัทได้สำหรับค่ำคืนวันนี้มีความสุขทุกคนครับใครไปทีมไหนเชียร์ทีมไหนขอให้สุขสมหวังครับจะเจอกับนัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ